สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณค่ะสิบล่างนะคะขั้นเทพนะคะกับสิบล่างแบบคู่คี่นะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนค่ะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะสิบล่างขั้นเทพนะ แบบสามตัวนะคะเดินยี่สิบสองงวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสี่หกเด่นศูนย์สี่เจ็ดออกสี่หกเข้ามานะคะที่สี่ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สามเจ็ดศูนย์นะคะผลรางวัลออกมาที่ศูนย์หกนะ ก็เข้ามานะคะที่ศูนย์ สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนหลัก หมื่นร้อยบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้ง หน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนนะคะห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเจ็ด เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะคะ เราจะได้นะสิบล่างนะขั้นเทพของเรานะคะในงวดนี้นะคะเจ็ดหนึ่งสี่ เรามาดูนะคะสิบล่างคู่คี่นะ เดินมาแล้วยี่สิบเอ็ดงวดนะสำหรับสิบล่างคู่คี่นะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสองแปดเด่นหกแปดสองนะออกสองแปดนะก็เข้ามานะที่สอง งวดที่ผ่านมาเด่นที่เลขคู่นะศูนย์สองหก ผลรางวัลออกมาที่ศูนย์หกนะก็เข้ามานะที่ศูนย์ สูตรเราจะใช้นะหลัก แสนสามครั้งหลักพันสองครั้งร้อยบนสองครั้งหน่วยบน หน่วยล่าง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สองห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกหกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกสองนะคะเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกสี่นะคะเท่ากับเจ็ด เราจะได้นะคะสิบล่างแบบคู่คี่ในงวดนี้นะคะหนึ่งสามเจ็ดนะคะ สูตรบอกมาแบบนี้นะคะว่า ความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาที่เลขคี่นะคะสำหรับ สิบล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปวัดดวงกันเทียบชนดูนะคะ วี เอส กันดูนะคะหนึ่งสามเจ็ด กับ เจ็ดหนึ่งสี่ งวดนี้นะคะก็ถ้าชนนะคะ ชนสองตัวนะคะ เจ็ดกับหนึ่งนะคะ เพื่อนๆชอบไหมนะคะสำหรับอ่าสิบล่างนะ หนึ่งกับเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งนะคะในหลักสิบหน้าความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาที่เลขคี่นะคะตามสูตรนะคะ ก็สูตรนะคะก็เป็นไปแบบเอกฉันท์นะคะในงวดนี้เนี่ย จะไม่มีอะไรนะคะที่ถ้าเป็นปักเนี่ยก็จะ สูตรที่เป็นคู่ก็จะคู่ไปเลยคี่ก็จะเป็นคี่ไปเลยแบบนี้นะคะอย่างเช่นสิบล่างเนี่ยถ้าได้ที่คี่ก็จะคี่ไปเลยแบบนี้นะคะ ก็สูตรมาเป็นแบบนี้นะคะแอดก็ยกมาให้แบบนี้เลยนะคะฉะนั้นถ้าหลุดนะคะก็ต้องมาอ่ารันใหม่ที่อ่าเริ่มเดินแค่นั้นเองนะคะก็ถ้าชอบสิบล่างที่เป็นเลขคี่ก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ